สุดท้ายก็จะเป็นสอนวิธีเคล็ดลับในการใช้ให้มันรวดเร็วนะครับ สมมุติถ้าเราส่งใบปะหน้าพวกตามแพลตฟอร์มต่างๆ เข้าไปในกลุ่ม LINE เพราะคนไทยเราใช้เยอะอยู่แล้วเนาะ เพื่อเราส่งปุ๊บเนี่ยเราจะกดโหลดไฟล์เราปริ้นมาได้ยังไงให้รวดเร็วเรามีคลิปวิธีใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว iPhone หรือว่า Android ครับสามารถดูได้เลยท้ายคลิปนะครับ
เรามาเริ่มที่ตัว Android ก่อนนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นตัวใน LINE นะครับ ก็ ของผมก็จะเป็น ส่งพวกใบปะหน้าเนี่ยผ่านใน LINE นะครับ เราก็ไปโหลดไฟล์ตัวใบปะหน้านะครับของ e-commerce นั้นๆครับ คลิกเข้าไปเนี่ยจะมีให้เราเปิดว่าเราจะเปิดผ่านอะไร ให้เราหาแอป OpenLabel หรือแอปของเครื่องปริ้นตัวนั้นนะครับ ครับคลิกเข้าไป มันจะเป็นหน้าตาคล้ายกับตัวตอนแรกที่เรา setting เลยถูกไหมครับ จากนั้นเข้ามาเนี่ยก็ตั้งค่าอะไรเรียบร้อยก่อนนะครับ เมื่อเรียบร้อยกดถัดไปนะครับ เข้ามาเนี่ย ก่อนจะไปคำว่าพิมพ์ให้เราเชื่อมต่ออุปกรณ์ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ กดเข้าไป แล้วก็ไปเปิดบลูทูธเปิด location ก่อนนะครับ ถ้าลืมเปิด ถ้าเปิดแล้วเนี่ย ก็เดี๋ยวจะไปขั้นตอนถัดไปนะครับ คราวนี้ เมื่อเราเช็คว่าเราเปิดเรียบร้อยเนี่ย ก็มาหาตัวอุปกรณ์ ก็ถ้าใครหาไม่เจอให้ refresh ใหม่นะครับ มันจะมีปุ่มอยู่นะครับ ตรงอุปกรณ์ที่มีนะครับ เมื่อเรา refresh เสร็จปุ๊บก็จะเห็นว่าจะมีตัวออนไลน์อยู่ก็คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็กดเชื่อมต่อ แล้วรอสักครู่นะครับ นี่ก็เชื่อมต่อให้แล้ว จากนั้นเซตหน้ากระดาษเรียบร้อยครับ ช่วงพิมพ์จะพิมพ์หน้า1ถึงหน้า19เลยไหม หรือจะพิมพ์สำเนานี้จะพิมพ์ซ้ำกี่รอบ กระดาษนี้จะเว้นระยะ จะใช้ช่องว่างหรืออะไรเนี่ย เราไปเซตได้เลย การตั้งค่าขั้นสูงอีก ความละเอียดความหนาของ หมึกเนี่ย เราสามารถเซตได้ก็ไปเซตเอานะครับ ถ้าเมื่อโอเคเนี่ยก็ค่อยกดปริ้นนะครับ ของผม ติ๊กหมดเลยก็กดปริ้นก็รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นหน้าจอ วิดีโอ หน้าจอถ่ายรูปนี้มันก็ปริ้นมาเรียบร้อยครับ ก็เดี๋ยวต่อไปก็ไปดูตัวระบบ iOS กันนะครับ มาดูที่ตัวระบบ iOS หรือว่าตัว iPhone นะครับ ก็เหมือนกันครับเรา จะทำก็คือว่าเราส่งไฟล์ผ่าน LINE นะครับ แล้วก็คลิกเปิดไฟล์เข้ามา คราวนี้มันจะต่างจาก Android ตรงที่ว่ามันจะไม่ขึ้นแอปอะไรเราให้เราไปกดตัวแชร์นะครับ มันก็จะขึ้นแอปขึ้นมา แล้วเรา ถ้าเราหาไม่เจอเนี่ยให้เลื่อนหาตัว อื่นๆนะครับหรือว่า more นะครับ กดไปหาแอปตัวเครื่องปริ้นครับ OpenLabel นะครับ เลื่อนครับเลื่อนขึ้น ก็จะเจอแล้วจะอยู่ล่างๆหน่อย คลิกเข้าไปครับ แล้วก็อนุญาตทุกอย่างครับ เปิดบลูทูธเปิด location ให้เรียบร้อย นะอันนี้ มันก็จะเข้ามาที่ ตอนแรกเลยเหมือนที่เราเซตตอนแรกเลยนะครับ เข้ามาเหมือนกันเลยครับ เหมือนกับ Android เลยครับ เมื่อเรา เข้ามาเนี่ยเป็นหน้าที่คุ้นเคยแล้วเซตหน้ากระดาษร้อยกด next หาอุปกรณ์เชื่อมต่อ เชื่อมต่อเสร็จกดปริ้นก็จะเหมือนกับตัว Android ที่ก่อนหน้านี้เลยครับ ก็ประมาณนี้ครับแล้วสำหรับระบบ iOS หรือว่าระบบ iPhone นะครับ กับ trick เล็กๆ ในการใช้งานตัวปริ้นใบปะหน้าผ่านไลน์นะครับ ที่จะสามารถประหยัดเวลาให้เราได้ครับ ไม่ต้องไปเข้าหน้า OpenLabel แล้วไปดึงไฟล์เข้ามา เราไปคลิกที่ไฟล์แล้วก็ให้ไฟล์เนี่ยแชร์เข้ามาที่แอปเลย มันก็จะสามารถปริ้นได้เลยครับ รวดเร็วดีครับ อันนี้ก็เป็น trick เล็กๆนะครับ ยังไงหากชอบคลิปนี้หากมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง MECOTEK เราด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมอุดหนุนสินค้าจาก MECOTEK เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ